การชาร์จอุปกรณ์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ที่ดีควรทำอย่างไร รู้ไหมครับว่าการชาร์จมือถือหรือแบตเตอรี่ไฟสำรองโดยการเสียบสายชาร์จทิ้งไว้บางครั้งสามารถที่จะระเบิดและทำให้เกิดไฟไหม้ขึ้นมาได้
โชคดีนะที่ไฟไม่ลุกลามไหม้บ้านน่ะ
การชาร์จมือถือและชาร์จแบตให้ปลอดภัยไม่เสียบสายชาร์จทิ้งไว้เมื่อไม่มีใครอยู่เพราะหากเกิดไฟฟ้าลัดวงจรสายชาร์จไหม้หรือแบตเตอรี่ระเบิดเกิดไฟไหม้จะไม่สามารถหยุดยั้งการลุกลามได้เมื่อไม่มีใครอยู่บ้านให้ทำการถอดปลั๊กอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆในบ้านให้เรียบร้อยโดยเฉพาะอุปกรณ์ชาร์จไฟทุกชนิดไม่ใช้ที่ชาร์จแบตเตอรี่คุณภาพต่ำของเลียนแบบดูภายนอกอาจจะเหมือนกันแต่แผงวงจรข้างในจะคุณภาพต่ำกว่าของแท้ที่ผ่านการรับรองมาตรฐานการผลิตมอก.ไม่ใช้อุปกรณ์ชาร์จไฟที่ชำรุดเสียหายโดยเฉพาะบริเวณข้อต่อสายกับตัวอะแดปเตอร์เพราะจะทำให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจรได้ช่วยกันบอกต่อจะชาร์จแบตหรือชาร์จมือถืออย่าเสียบสายชาร์จทิ้งไว้โดยไม่มีคนอยู่เพื่อความปลอดภัยสงสัยสอบถาม
หนึ่งหนึ่งสองเก้า PEA Call Center ค่ะ